แต่ละคำชาวเน็ตตบมือรัวๆ เชียร์ ภัทรพรนั้นฟาดถึงเพื่อนๆหนุ่มกะลาแต่ละคำชวนชาวเน็ตตบมือรัวๆเลยเลยค่ะ เรื่องราวที่เริ่มหลุดไปไปถึงไกลแล้วสำหรับประเด็นดราม่าของนักร้องหนุ่มคนดังและหนุ่มกะลาที่เมื่อเพื่อนสนิทรายหนึ่งที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวด้วยการพาดพิงถึงจูนเพ็ญชรีภรรยาหนุ่มกะลานั่นเอง แต่ถ้าเกิดเมียในหากับผัวเต็มเต็มที่ผัวก็คงไม่อยากจะออกไปกินอาหารนอกบ้านหรอกฝากไว้ให้คิดนั่นเอง นอกจากนี้ก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งเข้าได้โพสต์ว่าและพอพี่หนุ่มเจ้าชู้สำหรับกันไปไม่ได้หรอกคิดดีๆแล้วใช้ชีวิตคุณร่วมกับคุณด้วยไม่มีใครบางที่นอกใจคนรักแต่คุณก็ยังรักและให้อภัยโดยมาตลอดนั่นเอง พี่หนุ่มก็ยังหนุ่มและเราก็ยังหนุ่มนิดนึงและมนุษย์นิดนึงนะครับ ชีวิตใครชีวิตมันไม่เข้าใจที่คนเราหรอครับ และคุณก็ดีทั้งหลาย และหลังจากนั้นบุ๋มปนัดดาก็ได้โพสต์ข้อความฟาดตอบกลับทันที สืบเนื่องจากและข่าวนักร้องดังที่แล้วเห็นแล้วก็คอมเมนต์ข้อความเพื่อนเพื่อนพี่น้องนักร้องเขานั่นเอง การที่จะปวดที่นะคะ และนอกใจก็ยังยังไงก็ผิดนั่นเอง ถ้าไม่อื่นก็ต้องคุยกันตรงๆว่าจะแก้ปัญหากันยังไง แต่ก็ไม่ใช่ไปนอกใจแล้วให้คนอื่นมาเยาะเย้ยและเลียนแบบนี้คนมันก็เคยลองถามถึงเมียที่บ้านไหมว่ามีความสุขหรือเปล่า และลูกภูมิใจไหม แต่พ่อแม่ทำแบบนี้ฝากไว้ให้คิดนั้นไม่นานเชียร์พิทันพรนั้นก็พิวันนั้นก็แสดงสาวสาวคนดังที่เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่างานนี้ก็เรียกได้ว่าเหมือนจะโดนนัดฉุดอีกรอบหนึ่งข้อความที่เชียร์นั้น แล้วก็คอมเมนต์ในใต้โพสต์และบุ๋มปนัดดาที่นั้นก็ระบุเธอก็ระบุว่าถ้ากินไม่อิ่มก็มองถึงเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่กว่าความรักนั่นเอง ความเป็นครอบครัวไม่ต้องแต่งงานก็มีครอบครัวค่ะนั่นเองทำเอาแฟนๆต่างก็กดไลค์กันอย่างต่อเนื่อง